สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง วันนี้มากรีดยางนะครับ มากรีดยาง ขับรถมาถึงสวนยางพารานะครับโน่นจอดรถตรงนั้นนะครับ นะครับมาถึงสวนยางพารา ปรากฏว่า มีแมงอะไรก็ไม่รู้นะครับเสียง บินบนท้องฟ้าเยอะมากเลยครับเนี่ย
มันจะอยู่ตรงนี้
มันจะมี ตรงสวนยางพาราเนี่ยครับ เนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับวันนี้มากรีดยางพารา มามากรีดยางนะครับนี่ เนี่ยจะเป็นแมงตัวสีดำแบบนี้นะครับนี่ เนี่ย ไม่รู้เขาเรียกแมงอะไรนะครับ เยอะมาก คือต้นยางเนี่ย
นี่มีแบบพึ่งเลย
เสียงเหมือนผึ้งเลยครับ
เรื่องนึกว่าพึ่ง
ตอนแรกนึกว่าผึ้งเสียงบินแรงมากเสียงบิน ดังแรงมากเนี่ย
มาหาคนถึงแล้ว
ตอนนี้ก็เวลาตีตีหนึ่งครึ่งครับตีหนึ่งครึ่ง มาถึงสวนยางพาราตีหนึ่งครึ่งเนี่ย มากับเจนีสองคนครับ
สวัสดีค่ะ
พนักงานกรีดยางครับพนักงานกรีดยาง
งานกรีดยาง
ไป เดี๋ยวเราจะไปกรีดยางให้พี่น้องดู
ค่ะก็ เดี๋ยวจะไปกรีดยางกันนะคะอันนี้ก็ได้อาวุธแล้ว มีกรีดยางนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย
ไป
รับมาเรียบร้อยนะคะคม ไป
เสียงบินมานี่ดังแรงมากครับตอนแรกนึกว่าผึ้งครับ
ตกใจนะคะ
ไม่กล้าจะเปิดไฟ
ไม่กล้าเปิดไฟตอนแรกนึกว่าผึ้งวันนี้เดือนหงายนะคะเดี๋ยวตั้มไม่พาไปดูเดือนหงาย ฝั่งนี้โล่ง ฝั่งนี้โล่งดูเดือนหงายได้ รถไงคือนะ
นี่นะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วิธีกรีดยาง เอาไม่คว่ำเหรอคะ อ้าวลืมซะแล้ว น้ำยางนะคะก็จะเป็นยางเปิดหน้าใหม่
ยังบ่ไหลดีเลยครับ
ยังไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่นะคะเป็นน้ำยางที่เปิดหน้าใหม่ ก็เปิดหน้าได้กี่มีดแล้วคะนี่
โอ้ อันนี้มีที่ มีที่เก้าแล้วมั้งครับนี่
มีดที่เก้ามีดที่เก้าคืนนี้คืนที่เก้านะคะ
ถึงที่เก้าแล้วครับ
ก็ยังได้ไม่เยอะนะคะเนี่ยได้ประมาณนี้แต่บางต้นก็ได้เยอะนะคะ บางต้นก็ได้เยอะแล้วบางต้นก็ได้ยังไม่เยอะนะคะน้ำยาง ก็เริ่มจะไหลแล้วฝนนะคะเมื่อวานที่บ้านไม่ตกนะคะแต่ที่นี่ฝนตกนะคะ
มันตก
นี่นะคะการปักมีดก็จะกินหน้าบางๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เปลืองหน้ายางเนาะถ้าเรากินหนาปักมีดหนานะคะหน้ายางของเราก็จะเปลืองและจะ หมดเร็วนะ น้ำยางก็จะไหลประมาณนี้นะคะ
ก็ประมาณนี้เลย
เนี่ยค่ะการกินหน้ายางนะคะ กินไม่หนานะคะกินบางนะคะกินบางกินบางแค่นี้เองนะคะเพราะว่าถ้ากินหนานี่ ถ้ากินหนานี่คือจะเปลืองหน้ายางนะคะ นี่สำหรับอันนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะคะ ยางไม่ได้เล่นยาไม่ได้ใส่ยานะคะ นี่นะคะ
เนี่ยแมงอันนี้นะครับ
เนี่ยแหละแมงอันนี้แหละมันมาแล้วมันจะมาอยู่แบบเนี้ย มันจะทำให้ยางไหลออกจาก นี่ค่ะ ยางกรีดธรรมชาติไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ ดูอะเต็มต้นเลย นี่แหละจะ พาทำให้ยางไหลหนีนะคะนี่
อันนี้ยางหน้าตายครับนี่
ตัวเนี้ยต้นเนี้ยเป็นยางหน้าตาย
ยางหน้าตายนี่กรีดยังไงก็ไม่ออกนะครับต้องปล่อยทิ้งไว้นี่
นะคะ จะกรีดยังไงก็จะไม่ออกนะคะ
กรีดให้ดูครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะกรีดให้ชมนะคะได้รับชม ยาง
อันนี้คือยางหน้าตายนะครับ
ต้นนี้ คือยางหน้าตายบางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วนะคะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะไม่ออกนะคะทำยังไงก็จะไม่ออกอันนี้เป็นติดมาจากต้นอื่นนะคะแต่ว่าเราก็จะต้อง วิธีการก็คือจะต้องเช็ดมีดออกนะคะ เวลาเราจะมากรีดต้นใหม่เราก็ต้องเช็ดมีดออก เพื่อป้องกันนะคะ ป้องกันโรคที่ติดมากับปลายมีดนะคะ ของต้นที่แล้วนะคะ
โอ้ยเจ็บดี
โอ้ เนี่ยแมงนะคะ เยอะมากเลย
โอ้ต้นนี้นี่จะกรีดได้ไหมนี่
เนี่ยต้นนี้จะ
นี่นี่ฝั่งฝั่งนี้เยอะมาก
ไหนคะ โอ้ยนี่แหละแมง มันจะมาแบบนี้อะค่ะ มันจะ
มันจะกรีดได้หรือเปล่านะครับ
มัน มันจะมาทำให้ มันก็จะมาจับหน้ายางนะคะ เวลาเรากรีดออกไปเนี่ย แล้วจะทำให้หน้ายางไอ้น้ำยางเนี่ยไหลไม่ตรงต้นนะคะ ไม่รู้ว่ามาจากไหน จะไม่ได้มาบ่อยนะคะ นานๆทีจะเห็นทีหนึ่งนะคะ จะจับดำเต็มต้นยางเลย แล้วเขาก็จะมาตันเนี่ย เนี่ย น้ำยางก็จะไม่ไหลลงตามต้นนะคะ อู้เยอะมากเลย
ตายดิ
โอ้ นี่ต้นนี้ก็เต็มเลย
โอ้ยจะกรีดได้ไหมนี่ครับ
อู้ยนู่น
มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ
เต็มเสียตั้มเลยนะคะ ดูพ่อ
โอ้ย
พ่อ อู้ มันเห็นไฟอ่ะ มันบินมาเต็มเลยอ่ะ โอ้ยพ่อไม่ไหวแล้ว
โอ้ยอยู่ได้ไหม
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องปิดไฟแน่นอนเนี่ย อย่างเงี้ย โอ้ยแมงมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ เยอะมากเลยนี่ บินมาทีแรกนึกว่าผึ้ง เสียงไงกับผึ้งนะคะ เนี่ยยางมันจะไหลลงตามต้นอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้ไม่รู้จะเข้าต้นกระโปะหรือเปล่าเนี่ยมัน
โอ้ แถวนี้ต้นนี้ก็หลายนี่
มันเยอะมากเลย
นี่นี่
โอ้ยเนี่ยค่ะ
เหลือ
เนี่ยมาจากไหนโอ้ยต้นนี้อ่ะพ่อดู พ่อมาดูต้นนี้อ่ะโอ้ยมันไม่ไหลหรอกยางเนี่ย โอ้ยมันมาจากไหนอะแมงอะไรก็ไม่รู้นี่น่ะ เนี่ย ใครรู้ช่วยตอบหน่อย ชื่อแมงอะไรไม่รู้เลย หนูว่ามันจะ ดูมันบินสิ เต็มเลยค่ะ โอ้กรีดยากมากเลย มันมาตามไฟ เราเปิดไฟ ไฟ โอ้ยมาตามไฟเต็มเลยนะคะ ดู เดี๋ยวพาไปดู ไม่ใช่มันจับไอ เนี่ยมันจะมาจับในร่องยางเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม พ่อน้ำยางพ่อไม่ไหลหรอก ดูดิ
เที่ยววะ
เนี่ย
เราเห็นหลัง
โอ้ เนี่ย หล่นลงไปละ น้ำยางพ่อเนี่ย ค่ะวันนี้ ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะเยอะเหมือนฝั่งนี้หรือเปล่านะคะ แต่ตัวฝั่งนี้เยอะมากเลย อู้ แมงอะไรก็ไม่รู้
จะกินได้ปะเนี่ย
หนูไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยมันมาเต็มเลย มันมาเพราะฝนหรือเปล่า โอ้วันนี้เราเจออุปสรรคนะคะนู่นเดี๋ยวตั้มเจออุปสรรคแล้ว ดูค่ะ โอ้โห ต้องต่อสู้กับแมงเป็นหมื่นๆตัวเลยโอ
โอ้เยอะมากครับมาจากไหนไม่รู้นี่
้ มาจากไหนไม่รู้เลย โอ้พ่อเราปิดไฟก่อนไหม ดูมันเข้าเสื้อแล้ว
<laughs> กรีดได้ไหมครับเนี่ย
โอ้โหเราจะกรีดได้ไหมเนี่ย
กรีดไม่ได้ก็ ไม่ได้กรีดแล้วครับแบบนี้
โอ้ป่านี้เราจะกรีดได้ไหมไม่รู้เลย โอ้พ่อมันมาเยอะมากเลย โอ้ดูสิคะ
โอ้ อยู่ไม่ได้แล้วครับอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ไหวนะคะไม่ไหวไม่ไหว
ไป
โอ้
ไปตรงที่ใหม่ก่อน
ไปที่ใหม่ก่อนไปที่ใหม่ก่อน ไปป่านู้นก่อนนะคะ วันนี้
เดี๋ยวนะ ข้างในมันหลายป่ะเนี่ย
มันทุกต้นเลยพ่อ
โอ้เยอะมากครับ
มันกรีดไม่ได้หรอก ไปกรีดป่านู้นก่อน
อยู่ไม่ได้เลยครับ
กรีดไม่ได้นะคะ มันต่อสู้กับไฟนะคะเรา
เดี๋ยวไปกรีดที่ใหม่ก่อนเนี่ยมันเยอะมากครับนี่
โอ้
โอ้
แมงอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
ดูพ่อดูต้นนี้มีไหม
ไหนพูดอะไรตัวหนึ่งมันหลายแห้ง
ไหนคะ
นี่
เนี่ย
โอ้
เนี่ยจะถ่ายให้รับชมนะคะอุ้ยมันมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เขาเรียกแมงอะไรครับ
หนูไม่ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกแมงอะไรนะคะ เนี่ยมันจะทำพานให้น้ำยางเราไม่ไหลนะคะ มัน
อ่า
มันจะมาตันร่องยางเราเนี่ย
นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมคือหลายแห้งเลยนี่
อุ้ยดูอ่ะ เนี่ยมันจะมาตันร่องยางเรานะคะ ร่องยางของเราน้ำมันก็จะไม่ไหลลงอันนี้ดูอ่ะ แต่ไม่ต่อยไม่อะไรนะคะนี่ไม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 ่ได้กัดไม่อะไรแต่ว่ามัน โอ้ยมันเยอะมากเลย เราจะทำยังไง
ไปไปกรีดปลาไหมครับ
ไปกรีดป่าใหม่ก่อนนะคะ ไม่ไม่ไม่ไหว รอก่อนว่า เออ จะสว่างมันจะหายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าฝั่งข้างในไม่มีนะพ่อ เราต่อสู้แค่ตรงนั้นนะคะ ยังไงข้างในไม่มีแล้วพ่อ
โอ้มันมีมีที่ช่วงนี้จน
เออ มันมีแค่นั้น ฝั่งนี้ไม่มีนะคะ เอาไม่รู้เสี่ยตั้มจะเอาไงกรีดต่อหรือพอแค่นี้
ต่อเลย
กรีดต่อใช่ไหมคะ เพราะว่าข้างในไม่มี มีแค่สามสี่ต้นนี่แหละ
อืมมีหลายแต่ว่ามันบ่หลายแห้งเท่านี้
อ่า สรุปว่ากรีดต่อนะคะ โอ้
แสดงว่าจะไปกี่ครั้งเลย
ทีแรกว่าจะไปกรีดอ่าป่าใหญ่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นป่าเล็กนะคะ ต้องต่อสู้กับแมลงนะคะวันนี้ การกรีดยางของเรานี่ต้องต่อสู้กับแมลง แมลงอะไรไม่รู้
หลายบ่
ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ แมลงชื่อแมลงอะไร ดูมันมาตามไฟเหรอพ่อ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็เสี่ยตั้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกรีดยางกันต่อแล้วนะคะ หรือจะกรีดได้ไหมยังไง โอ้มารอรับชมกันต่อ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะดูดูเห็นไฟเสี่ยตั้มดูเสี่ยตั้มเปิดไฟ
เยอะมากครับเยอะมาก
โอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะรับชมนะคะที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ มากรีดยางซอยในเด้อพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่ตื่นมาตอนตีหนึ่งเพื่อที่จะมากรีดยางช่วยเรานะคะ
เราเจอแมงอะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะมากเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะกรีดต่อได้ไหมหรือจะไปป่าใหม่นะคะ
น่าน่าจะได้อยู่นะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำเยอะมากเลยครับ